คณะเทคโนโลยีการเกษตร จัดการศึกษาโดยใช้พื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นในการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพ ที่คิดเป็น ทำเป็น และเห็นอนาคต
สาขาการผลิตพืชนะครับเป็นสาขาที่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับเราสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนของที่นี่นะครับมาใช้ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นอาชีพได้ครับทั้งอาชีพอิสระและก็งานวิจัยทาง ศูนย์วิจัยต่างๆนะครับหรืองานในเชิงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพืชนะครับ
สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ของเราจะเน้นในการออกแบบภายนอกหรือ landscape นั่นเองนะครับ เป็นสาขาที่สอนบัณฑิตนักปฏิบัติ เราเราจะมีการลงงานลง shop นะครับ การปฏิบัติทั้งทางการเกษตร การจัด landscape หรือการจัดสวนนะครับ สิ่งที่ประทับใจของสาขานี้ก็คือคงจะเป็นเกี่ยวกับพวกการจัดธรรมชาติให้ลงตัวนะครับ เราสามารถจัดแต่งพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเลย พื้นที่ที่เสื่อมโทรมให้กลมกลืนตามธรรมชาติได้นะครับ
สาขาวิศวกรรมแปรรูปผลิตผลเกษตร เป็นสาขาที่ศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวของผลิตผลเกษตร เพื่อยืดอายุการใช้งาน ลดการสูญเสีย และเก็บรักษาผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ยังเกี่ยวกับการผลิตและการแปรรูปผลิตผลหลังการเกษตรด้วยค่ะ มาเรียนที่นี่ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอบอุ่น เราอยู่กันอย่างเป็นครอบครัวค่ะ อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆค่ะ ทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเอง ด้วยความที่ว่าสาขานี้มีคนไม่มาก ก็เลยมีความใกล้ชิดกันมากค่ะ
ค่ะเหตุผลที่เลือกเรียนสาขานี้ค่ะเนื่องจากดิฉันคิดว่าอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะซึ่งมนุษย์ทุกๆคนเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารกันอยู่แล้วดังนั้นหนูจึงอยากเลือกเรียนสาขาที่ศึกษาเกี่ยวกับทางด้านอาหารค่ะแล้วก็สามารถที่จะคิดค้นแปรรูปผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยก็เลยเลือกที่จะเรียนสาขานี้ค่ะ
สาขานี้นะครับก็จะเป็นพวกวิชาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ เนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมธัญพืช และจะเป็นพวก เทคโนโลยีเครื่องดื่มและทั้งอีก เคมีอาหารและก็จุลชีววิทยานะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงครับในการทำงานโรงงานอุตสาหกรรมครับแล้วก็อีกทั้งสร้างธุรกิจส่วนตัวอีกด้วยก็ได้เจอเพื่อนๆที่ดีครับและพี่น้องๆที่รักใคร่กันมีอาจารย์ที่น่ารัก ครับ
ผมเลือกมาเรียนสาขาประมงนี่นะฮะก็คือผมชอบเพาะพันธุ์ปลาครับเริ่มแรกที่เริ่มเรียนปีหนึ่งเข้ามาเลยนะฮะก็คือเรียนวิชาประมงพื้นฐานครับก็คือศึกษาเกี่ยวกับประวัติการประมงทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับผม แล้วต่อมาเป็นวิชาที่เจอนะคะก็คือวิชามีนวิทยาครับผมศึกษาเกี่ยวกับสรีรวิทยาทางประมงนะครับแบบว่าปลามีลักษณะยังไงแล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่ผมชอบนะคะก็คือวิชาการเพาะพันธุ์ปลาครับผมก็คือเราได้ลงมือปฏิบัติจริงคือได้ฉีดฮอร์โมนปลาได้ฉีดต่อมใต้สมองปลาแล้วก็จับปลาใช้อุปกรณ์ประมงต่างๆลงปฏิบัติจริงเลยครับสาขานี้นะคะก็อยู่กันแบบเป็นกันเองมากเลยครับแบบอาจารย์ก็สามารถคำปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องปัญหาต่างๆนะครับ
ค่ะสำหรับในการเลือกเรียนสาขานี้นะคะก็เพราะว่าโดยปกติเนี่ยตัวเองเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็โตมากับ เกษตรเป็นส่วนใหญ่คือแถวบ้านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงโคนมค่ะเราก็เลยโตมาจากสัตว์พวกนี้เป็นส่วนใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคลุกคลีช่วงปีสองถึงปีสี่เนี่ยเราก็จะมีการลงปฏิบัติจริงสำหรับการเรียนปฏิบัติจริงเนี่ยเหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเราสร้างความคุ้นเคยให้กับเราอย่างเช่นการฉีดยาการทำคลอดการรีดนมโคนมการเลี้ยงไก่ตั้งแต่การเก็บไข่ จนถึงการปลดอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นการสร้างประสบการณ์จริงให้กับเราเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ เวลาเราไปปฏิบัติงานจริงเนี่ยไปปฏิบัติงานข้างนอกหรือว่าไปสมัครงานข้างนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าอย่างน้อยงานตรงเนี้ยเราเคยได้ทำเราเราเคยปฏิบัติจริงมันผ่านมือเรามาบ้างเวลาไปทำข้างนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อายคนอื่นสำหรับสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์เนี่ย สามารถทำงานได้หลายช่องทางมาก ใครที่สนใจอยากทำธุรกิจส่วนตัวเราก็ทำได้อย่างเช่นอยากมีฟาร์มเป็นของตัวเองฟาร์มโคนม ฟาร์มสุกรฟาร์มไก่แล้วก็อาจจะเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ได้ เป็นนักส่งเสริมการเกษตรได้แล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับ ในกรมปศุสัตว์หรือไม่ก็การตรวจสอบมาตรฐานฟาร์มหรือว่ามาตรฐานเนื้อสัตว์ค่ะอย่างพวก คิว ซี อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
สาขาสัตวศาสตร์นะคะ มีวิชาที่เปิดเรียนนะคะ ที่น่าสนใจ ตรงกับสัตว์เศรษฐกิจหลายอย่างค่ะ เช่นการผลิตโคนม ผลิตสุกร ผลิตสัตว์ปีก และผลิตสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กค่ะ ความรู้ที่ได้รับเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลายทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพทางด้านเข้าบริษัทเอกชน หรือจะเป็นรับราชการทางด้านกรมปศุสัตว์ต่างๆนะคะ
สาขานี้นะคะทำให้ดิฉันเองนะคะ ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะคะได้การรักษาสัตว์ค่ะ ซึ่งวิชาที่เรียนนะคะที่ตัวดิฉันชอบนะคะ คือวิชาวิเคราะห์อาหารสัตว์ค่ะ ซึ่งวิชานี้นะคะ ทำให้ดิฉันนะคะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับด้านอาหารสัตว์นะคะ ที่สามารถนำมาเลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ ประโยชน์จากวิชานี้นะคะ สามารถที่ทำให้ฉันไปต่อยอดในการทำงานได้ค่ะ ความประทับใจนะคะ อาจารย์ค่ะ อาจารย์เป็นอันดับแรกนะคะ ที่สอนนะคะทำให้ดิฉันมีความรู้ความสามารถที่จะนำไปใช้ทางด้านอาหารนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นคนที่น่ารักค่ะ สามารถที่จะปรึกษาหารือได้ยามที่เรามีความทุกข์ใจและมีความสุขค่ะ
จุดมุ่งหมายอีกประการหนึ่ง คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน โดยใช้งานวิจัยและงานบริการวิชาการ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เราสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ให้มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพการเกษตร และเชื่อมั่นว่าอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืน และสร้างแนวคิดร่วมกันว่า เกษตรก้าวไกลด้วยใจมุ่งมั่น ทำธุรกิจดั่งฝัน สร้างสรรค์สังคมไทย